มอบหนึ่งมอบหนึ่งไว้ไอ้กะสิมอบคือกันตามหลังไอ้มา
อ้าว
แป้นเนาะในหันเห็นบ่
คำแสงบักไตสากอันนี้กลัวให้มันหามาพี่
ที่รัก
นั่งลงนั่งลง เออระวังทางหลังแน่ เดี๋ยวก่อนให้มันหาเขาก่อนโอ้ยลุมถ้ามันมาคนเดียวเลยลุมมันเลยเด้อ เล่น เออโอ้ชุบนยางเห็ดล็อกลีเอาปืนยิงเซลอีกได้ เตรียมลุมเตรียมลุมโอ้มอนออมออมเอ้ยมันคือตึง ลุมมันลุมมันยิงบักเดียวอยู่ทึ่งหัน เอ้ยนี่เออมอ สบายดีเพิ่ง อากาศ ฮัลโหล น้อย
อ่า
ได้ยินนายบ่
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ได้ยินหน่อยนึง เออเข้ามาคำแซง ไอ้คำแซงเจ้ายังบอดเชิญบอดก่อน ไป โอ้ยไอ้คำแซงเจ้าบ่เป็นตาสแตกดอก โอ้ยน้อย คันไอ้มอบซุปไอ้ในเด้อ เจ้าเห็น เจ้าบ่ได้ไปถ่ายคลิปบ่มื้อนี้
ไปไป
โอ้ยเจ้าไปถ่ายคลิปอยู่ไส โอ้ยลุมถ้ามันมาคนเดียวเลยลุมมันเลยเด้อ
เออ
เออมักลุมไอ้มักลุมมัน
เดี๋ยวสิพาลุกมันนี่
ตามไอ้มาตามไอ้มา ว้ายมันยิงกันอยู่ทางพุ่น ตามมาล็อกลีล็อกลีมาพี่มาพี่ตามหลังไอ้มา
เออที่รักที่รักตามมา
ไว้ไว้ตามมาตามมาเออตามมาบักอาคำแซงบักไตสากกันนี่กลับมา
เอาละโทรศัพท์แรก
อ๋อโทรศัพท์แรก
โอ้ยโทรศัพท์ของจีนกะลินอันนี้มันแลนอยู่ล็อกลีให้มันหาเอานั่งนี่นั่งนี่ เฮ้ยหำออกออกมาพี่เออให้มันหาเฮาก่อน
นั่ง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 
อ้าว
แป้นเนาะในหันเห็นบ่
คำแซงบักไตสากอันนี้กลัวให้มันหามาพี่
ที่รัก
นั่งลงนั่งลง เออระวังทางหลังแน่ เดี๋ยวก่อนให้มันหาเฮาก่อนเออ <laughs> ว้ายอีหยังอันเนี้ย เจ้ามีหดพลัง คำแซงอย่าออกบักพี่บาดิโอเอเละ กลับมาเออล็อกล็อกลีมันก่อนเข้าไปเข้าไป
มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนให้มันมาโลดมันบ่เห็น
นี่มันมา
ยิงลุมลุมเออเห็นมันเห็นมันน้ำ เดี๋ยวเอาชาลวา นั่งอีกยังอีกมานี่เตรียมนี่เตรียมลุมอีอันนี้อีกนี่นี่นี่
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว ไอเอายาก่อนโอ้ยว่าอยู่ลุมมัน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไอ้มักลุมลุมลุมเป็นบามันซื้อเอาเงินซื้อไอวอมาแต่ใช่อันนี้ เอ้ยยิงมันเอาหมอบมันหมอบเอามันนอนลงให้ยังอันนี้อ้าวโอ้แตกตัวไอ้คักกะลี่นี่ลุมมาโลดเราบอกแล้วนะ
ไม่ได้ สุดยอดสุดยอดแผนการลุกมา
เฮ้ยสุดยอดเอาไหมเอาไหมล็อกลีเราต้องใส่การวางแผนก่อน ไอ้ซื้อหมวกก่อน ซื้อหมวกกันหัวแตก
โอ้
เออเสื้ออายนี่นะ เตรียมเด้ออย่าพายิงเปิดเป่าเราต้องออมก่อนเฮาลักลีมันให้มันหาแล้วเฮากัน
สายสุดท้าย
มันมาคนเดียวเฮาก็ลุมตีมัน เข้าใจบ่ตามหลังไงมา
เฮ้ยแอบกับแซงเราผิดที่
ตามมาตามมาบังฮัมขึ้นมาเทิงขึ้นมาเทิง บักอากอยแซงบักพี่บ่านี่กูบอกตามมา
โทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์ของจีนนั่น อยู่นี่อยู่นี่อย่าให้อย่าติงเด้อ จะไหนมันก็ต้องมาแล้ว เอ้ยมันมาแล้วตัวนึงหยุดก่อน เออให้มันหาก่อนมันต้องออมแล้วแล้วโอ้ขึ้นเฮือนมันขึ้นเฮือน
ทางไหนเนาะ
นี่นี่ตัว
ห้องขี้มันเข้าอยู่ใช่ เอออย่าปากให้มันหาก่อน
มันบ่เห็นมันบ่เห็น
โอ้ยมันอยู่ใช่มันก็ ลักลีคือกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอากระโบเห็นมันเนาะ
ใจเย็นใจเย็นเออมันยิงเออพุ่นพุ่นพุ่นมันอยู่พุ่นหยุดก่อน เออใจเย็น เออโอ้ชุบนยางเห็ดล็อกลีเอาปืนยิงเซลอีกได้เตรียมลุมเตรียมลุมโอ้มอนออมออมเฮ้ยมันคือเทิง ลุมมันลุมมันยิงบักเดียวอยู่เทิงหันเอ้ยยิงเออหมอบหนึ่งโดดโดดโดดหมอบหมอบหมอบ
มา
เอ้ยมันหมอบหนึ่งแล้วตามไอ้มา ตามมาตามมา
ตาม มันดบอยู่ตรงไหน
มันลมฮัม อันนี้มันหมอบตามตามแตกหนึ่ง ลุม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  นี่นี่ฮัมทางหลัง ทางหลังเจ้าอยู่เทิงพุ่น แตก อ้าวมันหมอบแตกเออ มึงแตก โอ้ยบักอากอยคำแซงบักพีบาอ๋อเอาไหมเอาไหมลุมไหมลุมไหม คันอายยิงตัวใดเลยก็ยิงตัวนั้นนำอายเด้อ
อ๋อ
เออเอาไหม ไอสิบ่ต้องบ่ต้องซื้อปืนอีหยังก็ได้ดอกอันพวกพีบานี่ <laughs> ไอสิเอาปืนอันกากากเออ เจ้าบ่ได้ไปหาลินมากระเดิงงับทางใดบ่ บ่ได้ไป อยู่ก่อนอยู่ก่อน มาลักลีอยู่นี่ฮัมนี่นี่มาทางนี้มาทางนี้
มันลบดี
ตามหลังไอ้มา คันมันมาอีกลุมมันอีกโลดบ่ต้องซอบ่ต้องปานีมันโลด
อยู่ตัง อะไรครับหัวหน้า
เออตามไอ้มามุดน้ำมุดน้ำมุดน้ำ เออ
หัวหน้าหัวหน้า
มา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 นั่งอยู่นี่ เฮ้ยมันอยู่หลังเหือเออทำการวางแผน เดี๋ยวมันอยู่มามามา ตามไอ้มาตามไอ้มา ล็อกลีล็อกลีเออ
ไปตามไป เนาะ
ตามมาฮัม ต้องมอบไปมอบไป
แต่เนาะ ขอไปปะโอ้
อย่าอย่าสากปืนมันสิได้ยิน ตามมาตามมา
ไปกดอัน
มันอยู่ในเฮือนี่บ่อยู่ก่อนอยู่ก่อนไอ้เบิ่งก่อนไปย่าง <laughs> อย่าปากอย่าปาก
มันอยู่เถอะ
เข้าในฮัมเข้าใน โอ้ยเข้าได้ได้นี่เข้าบ่ได้เออค่อยๆค่อยๆอย่าพาไป
เขาได้ก็
เออให้มันยิงโลดมันเป็นบ่า อยู่ก่อนอยู่ก่อนโอ้ยมันอยู่ไสอันนี้มันอยู่เทิงบ่
เทิงอยู่เทิง
โอ้ยอยู่เทิงเตรียมเตรียม มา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 หาเตรียมเตรียม เตรียมกระโจนพึบ มันอยู่เทิงหำ มันบ่าลางยิงมันหำบุกบุกเออ มอบหนึ่ง อยู่ใส่อีก โอ้ยไอ้ก็สิมอบไปมอบ
ว้าย
สุบกัน สุบกันสุบกัน เออ โอ้ยบักอากอยคำแซงนี่สลาดแห่งอันนี้ทางนี้ถือยิงทางนั้นขึ้นไปยิงมัน
เดี๋ยว
<laughs> เอาไว้เอาไว้เบิ้งไอเปลี่ยนปืนก่อน ไอซิลินสไนเปอร์ก่อน
โอ้ย แจ้งเหนือ
ไอคำแซงเจ้ามันสลาดหน่อยหนึ่งสลาดคือมาน้อย
โอ้
ไอซิลินสไนเปอร์
ไปไปไป
มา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 
ไม่ใช่
ตามไอมานี่นี่นี่ครับ อยู่ในกระถางนี่ ว้าย
เจ็บ
มอบหนึ่งมอบหนึ่งว้ายไอ้กระชิมอบคือกันมันกับสไนเปอร์ มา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  ระวังระวัง ใส่ ว้ายนี่นี่ฮัม ไอ้ไอ้มอบมอบมอบไอ้มอบไอ้มอบมอบมอบไอ้มอบมอบไอ้มอบไอ้มอบไอ้มอบมาซอยไอ้ไอ้มอบไอ้มอบ มาซอยไอ้แน่มันตั้งไอ้วอแล้วเออชุบไอ้ก่อน ยิงมันฮัม
เฮ้ยไอ้ยิงซ้ำ
แน่มอบหนึ่ง
โอ้สุดยอด
คอยบ่ชุบเอ้าชุบไอ้แน่
เขามียาเลยมัน
นี่ อ้าวมันอยู่ใส่ฮัม
ข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยลุมลุมลุมตีมันโลดโอ้ยอันตายเลยเว้ยชนะง่ายแฮงลี ออน บอกให้ลุมมันลุมมันก็ออน ใส่ทาดูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พูดวุนาน้องแนงน้องแนงเหยาะเหยาะเออ